สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเช่นเคยครับ วันนี้ พามาหาเห็ดปาล์ม หลังจากที่วันที่เรา หากันเนาะสาวลุง
จ้า
ที่เราเป็นไอ้หน่วยเล็กๆหน่วยกำลังเกิดไว้
ยามเช้าๆเนาะบ่าวต้อมเนาะ
ยามเช้าเรามาหาดูมีไม่มีเดี๋ยวเราไปลุ้นกันพี่น้องไป
ไปจ้ะ ไปลุ้นกันจ้ะ ว่ามีหรือบ่มีเนาะ
เร็วๆไปเลย
หนาวจ้ะพี่น้องตอนเช้า
หนาว
<laughs> ไปเบิ่งบ่าวต้อมกันจ้ะ
ใส่เสื้อแขนยาว โงกเหลืองเอาบ่
มีแน่บ่าวต้อม
เห็นแล้วโงกเหลือง
ใส่เห็ดละงงเลยเอาบ่ บ่าวต้อมเอาบ่เอาไปแกง
บ่
แกงกินคนเดียวนะแต่ว่า <laughs>
อุ้ย
เอาได้ไหม นี่ดีเนาะ ยังอยู่รอตาเพิ่นอยู่พี่น้อง
นี่ก็ยังเหรอลุงเนี่ย
ใช่บ่ต้อม
สวยๆเนี่ยเหรอลุง ดูดิ ดูดิ
งามอยู่เนาะ
งามอยู่ดิ
นี่ดิเอาตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวดิ
มีอีกบ่
มี
เหลือตาเพิ่นอยู่ได้จ้ะพี่น้อง
พอได้เก็บอยู่
<laughs> พอแล้วบ่ตัดดอก
เอาไป
ไปตัดอยู่บ้านบ่ต้อมนี่ดิลูก
ตัดอยู่บ้านเนาะ
ลูกน้อยบ่โอ้ยยังน้อยอยู่ตัวนี้
นี่
ใส่
นี่ นี่เด้ แต่ลุงลืมอะไรเปล่า
ลืมเลย
ลืมหวัดดีพี่น้อง
โอ้หวัดดีจ้ะพี่น้องสาวลุงลืมจ้ะขอโทษขออภัย
<laughs>
<laughs> บางทีก็ลืมนี่จ้ะพี่น้อง
โอ้เสียดาย
<laughs> ไอ้ยังว่าต้อง เอาไม่ขานะ
เอาไม่ได้ เอาไม่ได้ เอาที่ดีแทน นู่น นี่สวยเลย ลืมอีกอย่างเสียลงแล้วลืมอีกอย่างนะ
จ้ะ ลืมอะไรจ้ะ
ลืมหาตัดใบตองรองตะกร้า
ฟ้าวเนาะ
ฟ้าวโพด
เดี๋ยวก็ไปทำงานต่อจ้ะพี่น้อง เนาะบ่ต้อมเนาะ
เดี๋ยวไปแบกปาล์มต่ออีกแล้วพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆเอาไปก่อน มันแรงแล้วต้องเอาแล้วตะลุง เนาะ
จ้า
แต่ก็เอาไม่ได้เอาทุกนั่นนะพี่น้อง ไว้จ่องไว้เกือบไหนก่อน
อันนี้ปิดไว้แล้วบ่ต้อม
มันแห้ง
เอาได้บ่บ่ต้อม
ดูก่อน
เอาได้ปะได้เลยบ่แดง
ได้อยู่ ยังไม่แดงเลย
ตั้งขึ้นจ้ะ
ได้อยู่ นี่ดอกนึง
อันนี้เอาได้บ่บ่ต้อมโอ้ได้หลายหลายอยู่ได้บ่ต้อม
นี่เด้ ปวกจนขึ้นสรุป
แรงบ่แรงก็ได้ติ
เฮ้ยปวกกินเลย โหงามไหมสรุป
งามแล้วบ่ต้อม
ลึกก่อน
เดี๋ยวอยู่ข้างในพวกแม่นะบ่ต้อมนะ
แม่เนี่ย
อยู่เป็นรูอยู่ในตรงนั้นเห็นไหม
ที่ตีนปะต้อมนี่ดิ
ยังเหรอ
ยัง
เอาได้ไหมนะดอกนั้นนะ ยังบ่แดงเนาะเอาได้นะ
เดี๋ยวตัด จะเอาแต่ขามันอันนี้
ยังบ่แดง
แดง
แดงแล้ว
แดงแล้วเอาแต่ขา
นี่นะบ่ต้องบ่เห็นติ้นนะข้างในนะ
ไหน
เป็นรูนี่นะ เดี๋ยวสาวลง มันมือสาวลงก็เก็บอีกเลยจักหน่อยนะนะ เนี่ยพี่น้องก็ยังเห็นเนาะ
ว้าคือมันเกิดอยู่ในรูแบบนั้น
บ่รู้แล้ว
ดินมันชุ่ม
นี่ดิตรงนี้ก็ยังบ่ต้องนี่
เหรอ
นี่นี่นี่
ไม่เห็นนะ
นี่นี่นี่มานี่ เนี่
เอาตรงนี้ก่อนบ่สลง
ย ตัวนี้ก่อนแป๊บเดียว เนี่ย เนี่ยลูกนี่นะ ยังอีกนี่นะเอาตั้งไว้ดีๆไม่นะก็ได้ นี่นี่นี่
โอ้หมดสลุงเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดบาตัว เด
ที่ไหน้ ไม่เห็นอีกเนาะ
นี่ดิ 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 มาสลุงนี่ดิมาฝั่งนี้ดิ
ไปทางไหน
นี่ นี่ นี่
ดอกพอดีกินเลยเนี่ย
นี่ หมดยัง
เอาแม่บ่ต้อง นี่แหละจะเฮ็ดนาแรง
สวยอยู่พี่น้องเห็ดปาล์ม
ไป หาต่อบ่ต้อง
นี่เด้สลุงมันจุ่มอยู่นี่เด้ที่เขาปิดไว้นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้
ว้าว่าแต่บ่มีเด้อนะ
เขาปิดไว้เด้ กองนี้ดินมันซุ่มอยู่ เลือกเก็บคือเก่าเนาะสลุง เลือกเก็บคือเก่า เลือกเก็บคือเก่า หมดก็หลายพี่น้องเอ้ย นี่
เอาไปซ่อมอยู่บ้านบ่บ่ต้อง
ซ่อมอยู่บ้านปิดไปต่อปิดไปต่อ
ปิดไว้ปิดไว้
เดี๋ยวเรา
เอาเศษนะแม่ อย่าเจ้าอย่าเอาตัวเปียกไปปิดได้ เอาเป็นเศษเป็นเศษ ไปหาต่อบ่ต้อง นี่นี่พี่น้อง ดอกพอได้กินเนาะบ่ต้อมเนาะ
จำเป็นแล้วพี่น้องมันเริ่มหมดแล้ว มันแรงแล้วแรงเต็มที่แล้ว อุ้ยมือเขี่ยโดน
ต้องเอาได้แน่ปิดไว้ก่อนบะ
ปิดแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บใหม่ คนหน้า ไหนเอาได้ไหม
เอาได้เลยบ่ต้อม จักดอกดอกเดียวเนาะ มีอีกบ่
สองดอก
สองดอกเนาะ เขี่ยงเนาะเจ้าน่ะ
ดอกนี้ อ๋อ
นี่สาวลงเห็นเลยบ่ต้อม
เอ๊ะ
ดอกขาวนั่นเลย
ดอกสวยขนาดนั้น
เอาได้ไหม
สวย
ไปละ หาต่อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวบ่ต้อมกันจ้ะ นี่บ่ต้อมเพนเลยพี่น้อง โอ้ยังหลงตากับเจ้าอยู่เนาะบ่ต้อม โอ้ขาวงามเลยตัวนี้
นี่อีกแล้ว นี่เห็นปะ สวยดิ มันเหลือเกิดไม่กี่กองแต่
ไปเลยแล้ว ยังอยู่บ่บอกเดียวเนี่ย แล้วดอกพอดีกินแซ่บเนาะบ่ต้อม
กินอร่อยเลย สวยเลยอ่ะ
เรื่องเลยต่อยังอยู่ปะ
ยังนู่นอีกสักดอกอ่ะ
ใช่
ดอกน้อย
น้อยปะ มีอีกเนี่ย
เห็น
เห็นแต่ดอกบาน ยังเนี่ย
ยังเลยครับบานเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวนี่อีกนี่ อุ้ย โอ้ เฮ้ย หลุดไหมโอ้ไม่หลุด นี่ แหวกออกแล้วลุง เดี๋ยวแหวกออกก่อน โอ้สลุงป้าเถอะ เต็มเลยว้าเถอะสลุง
ว้า
ป้าเถอะสลุง ไอ้ตา อุ้ย
งามขนาดเนาะ
งามงามงาม
เก็บเลยจ้ะบ่ต้อง หมดกัดจ้ะพี่น้องทางนั้น
หมดเยอะ สวยงาม นี่สลุง
หลายขนาดเนาะ
หลายจุ่มเดียวนี่เลย ยังเหลืออีกสักกองเนาะสลุงยังไม่ได้เดินดูเลยเนาะเนาะ
จ้า หาเรื่อยก่อนบ่ต้อง
เราได้วันนั้นก็จะกอง ลองกองสามกองเนาะ
จ้า
แต่กองนั้นไม่
เพราะมันเร่งเดี๋ยวบ่ต้องอีกอย่างเพิ่นก็
กี่
มาอย่างนะ
ก็ลื้อเอาตัวหนอน
เนาะ
นี่
งามจ้ะงาม
โอ้ย เป็นจุ่มเลยอะ
เอาได้อยู่บ่ ดอกพอดีกินเลยเนาะ
ดอกพอดีกินกับลูก
ยำแล้วเปาะเปาะคือแกเฮ็ดเพาะนะ
แกงแซ่บใส่ ขมๆ อุ้ย
ใจเย็นๆเลย
เละครับ โอ้ไม่ลื้อออกมันจะเห็นนะเนี่ย
ผู้ที่กินแซ่บสำนี้เราบ่ต้อง
ครับ
หมดเริ่มกัดอีกแล้วได้นี่ มีอีกบ่ หมดแล้วบ่
เก็บมันมือเลยนี่
หลายเนาะ พอได้อยู่ได้กินเนาะบ่ต้อมโอ้โห งามขนาดน้ำมือเจ้าค่ะ เนี่ยจะลงมักไปหันกัดป๊อกป๊อก ไป นั่นน่ะ บ่ต้องลื้ออันดอกน้อยเห็นบ่ต้องลื้อ นี่นี่นี่เอาตัวนี้ นั่นแหละพอดีกินกัดเปาะกัดเปาะปันเห็ดเพาะเราบ่ต้อมเอ้ยนั่นน่ะ พอแล้วนั่นน่ะตัวนั้นตกแล้วเอาเนี่ย ปิดไว้ปะเนี่ย
นี่
ไหน
อันนี้ปิดอันนี้ นี่
บอก ตามบอกต้อมต้อมไปเลยจ้า มีอยู่บ่บ่ต้อม
ไม่รู้ที่แถวนี้ดูก่อน โอ้ยยอดตำลึงสลง ถ่ายยอดตำลึงให้พี่น้องดูดิ
สวยบ่ติ
สวยป่ะ
งามขนาดพี่น้อง เมื่อสาวลุงก็เก็บอยู่นี่แหละจ้ะ เนาะบ่ต้อมเนาะผลงามบ่งามพี่น้อง
บานหมดสรุป
บานบ่ติ
ต้องเอาตะขา
เนาะจำเลย ไปขออนุญาตไปเก็บเห็ดก่อนนะจ๊ะพี่น้อง
บานหมด ตีนี่เกือบเหยียบแล้ว
บาน เกือบเหยียบภาษาลงบ่ได้เห็นเนาะ บานบ่ติ
บานหมดได้แต่ขานี่นี่เด็บอต้อมเลือกทิ้ง มันบานมันแตกหน้ามันแดง
ไป
ได้ดอกเดียวนี่
เก็บ มีดอกเดียวเนาะ
เห็นดอกเดียวเอง
ไปหาต่อ เดี๋ยวเขาก็ฟังมันบ่ต้อม เห็นไหม
นี่เด้ดอกบักใหญ่นี่เด้
ว้าแสดงเหลือตากระเจ้าเนาะบ่ต้อม
สองเห็นสองดอกเอง
หางามเลย
โอ้นี่
หลายดอกเนาะบ่ต้อม
นี่เด้
เอาเก็บเก็บ เอาได้อยู่บ่น่ะ
โอ้เสียดาย
ก็เจ้าบ่ลื้อแต่ละเมื่อวานเนี่ย
เสียดายขนาดเลย
ก็เจ้ามาเอาก็เจ้าบ่ลื้อเนาะ
โอ้โหโอ้โห แหมสวยเนาะ
ตั้งเนาะบ่ต้อง
อ้าวนี่
อ่อนดอกนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ้ยหงายท้องโอ้ตันเลย
เก็บเลยจ้าได้แล้ว นี่ก็ พออยู่พอกินอยู่เนาะบ่าวต้อมเนาะ
คิดว่าจะหมดจะแล้ว
<laughs> คิดว่าสิบ่ได้เก็บให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแล้วเนาะ ไปหาต่อบ่าวต้อม
น้อยๆไม่กี่ดอกวะไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องถ่ายไม่ต้องถ่าย
อย่างนี้ แน่บ่าวต้อม
หมดแล้วดอกสุดท้ายแล้วนี่ก็ต้องไม่หาแล้ว เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องผิดพลาดกันใดขออภัยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
รอชมคลิปหน้านะพี่น้อง
สิได้เฮ็ดเจ้าบ่าวต้อม
ตำลึงอีกสองสามดอก
พอดีกินเนาะ
อีกสองสามช่อ
พอดีแซ่บจ้า
ตำลึง
ไป